แปลงแปลงผักเนาะ วางนี่บรรยากาศเหมาะ เออ บรรยากาศดี อากาศเย็นสบาย เหลา เหลาไม้ใส่เลื่อย ด้ามเลื่อย กิ่งไม้หมู่นี้เดี๋ยวเอาไปฮองแปลงผัก แล้วก็ฟันให้มันเป็นก้อมๆ เพื่อจะได้ใส่แปลงผักง่ายๆหน่อย